ครับพี่
แถวนี้มีแต่คนใจดีทั้งนั้นเลยไม่มีอะไร
ขอบคุณมากขอบคุณมากนี่นะครับรถสุรินทร์บัวเชดขอบคุณ
<laughs>
นครชัยแอร์ตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ที่ปั๊มบางจากนะครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปบัตรนะครับ
ได้เลย นี่ก็กำลังจะเดินทางไปสุรินทร์นะครับ
ครับผมครับ
บขส.สุรินทร์นะครับ ผมก็มาถึงประมาณ 4 โมงนะครับก็เตรียมหารถที่จะกลับไปรังสิตพรุ่งนี้ด้วยนะครับก่อนที่จะเดินทางไปบัวเชดซึ่งบัวเชดเดี๋ยวก็ต้องเดินไปขึ้นรถตู้นะครับ เห็นเขาบอกว่าเดินไปทางนี้นะครับ ก็เดินจากบขส.มานิดนึงนะครับนี่ก็วัดหนองบัวนะครับ วัดหนองบัวสุรินทร์นะครับ นี่ครับเดินทะลุวัดมาก็จะเป็นคิวรถตู้บัวเชดเนี่ยนะครับแต่มีวิ่ง3คันนะครับ รถก็จะมา 5:30 นนะครับตอนนี้ก็ 4:36 ก็รออีกเกือบชั่วโมงหรือไม่แน่ก็อาจจะมาก่อนนะครับ ไปบัวเชดเนี่ยระยะทางประมาณ80 กิโลเมตรนะครับค่ารถก็80 บาทนะครับวันนี้ค่าเดินทางเนี่ย ขึ้นจากรังสิตนะครับนครชัยรังสิตมาสุรินทร์เนี่ยมาบขส.สุรินทร์ก็407 บาทนะครับ ถ้ารวมอันนี้ด้วยอีก80เบ็ดเสร็จก็เกือบ500แล้วนะครับการเดินทางมาสุรินทร์วันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะไปบัวเชดครับ นี่ก็รถตู้ไปบัวเชดนะครับ
มาวันเดียวบ่ครับ
มาวันเดียวพรุ่งนี้ก็กลับแล้วครับ
อ๋อครับ มาวิ่งบ่ครับมา
ใช่ครับมาจะมางานวิ่ง
อ๋อ
ทุเรียนบัวเชด
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างครับทุเรียนบัวเชดเนี่ย
ผมก็ได้ยินแต่ชื่อ
พี่กินทุเรียนไหมครับ
กินครับ ผมไม่ชอบเลยทุเรียนนี่
อ้าวแล้วทำไมเจ้าได้ยินแต่ชื่อเป็นคนสุรินทร์ป่ะฮะ
เป็นคนที่นี่เลยครับ
อ๋อ
ครับคือได้ยินแต่ชื่อที่เขาวิ่งอะไรนี่นะแถวนี่นะ
อ๋อ แล้วบัวเชดนี่มันเป็นชื่อทุเรียนหรือเป็นชื่อ
เออก็เห็น แต่ทุเรียนมันอยู่ฝั่งนู้นนะที่น้องจะไปนี่แหละ
ครับ เดี๋ยวจะมีโอกาสลองกินทุเรียนบัวเชดเมื่อวันคราวนี้ ครับ สุรินทร์นี่มีดีอะไรบ้างพี่ทุเรียน
คือทุเรียนเนี่ยเขา
มีช้าง
ก็มีช้างเนี่ยเรื่องลือเนี่ยบ้านผมก็เรื่องช้างนี่แหละครับ
แล้ว
ทุเรียนเขาเพิ่งมาปลูกได้หลายปีกันนะ
ครับ
ถ้าเพราะฝั่งนี้เขามีเขื่อนนะ
ตำบลบัวเชดของเราอีกไกลไหมครับมาถึงที่จอด
ไม่ไกลหรอกครับนี่กิโลครึ่งเนี่ย2 กิโล
อ๋อครับ
ไม่ไกล
พออะไรนะมีทำเขื่อน ก็เลยมีปลูก
นะครับ
ทุเรียน
จรัสเขามีเขื่อนนะ
ครับ
ทำเลเขาดีนะ
อ๋อเดี๋ยวได้ไปดู
แล้ว ครับ
ตรงนั้นเขาปลูกทุเรียนกันเยอะเลยใช่ไหมครับ
ครับเขาติดชายแดนเนี่ยทางนี้
ครับ
ชายแดนไทยกัมพูชา บ้านจรัสเนี่ยติดชายแดนแล้วสุดเขตแล้วครับ
โอ้ นี่มาถึง ชายแดนไทยครับแล้วถ้าเกิดผมจะไปกัมพูชาก็ได้เหมือนกัน มันมีทางไปไหม
ครับต้อง มันก็ต้องไปทางช่องจอมช่องสงามอะไรทางนู้นแหละ
อ๋อครับ
เพื่อนเราจะพาไป
ต้องไว้คราวหน้า นี่ถึงแล้วเหรอครับ
ครับผม
ตรงไหนครับพี่นี่
ครับผมนี่แหละอำเภอบัวเชด
อำเภอบัวเชด
ครับ ที่น้องจะขึ้นรถถ้าน้องกลับพรุ่งนี้โอเคนะไม่ต้องตกใจหรอกเดี๋ยว
ได้ครับได้ครับ
เพื่อนก็มารับ
โอเคนะครับพี่
แถวนี้มีแต่คนใจดีทั้งนั้นเลยไม่มีอะไร
ขอบคุณมากขอบคุณมากนี่นะครับรถสุรินทร์บัวเชดขอบคุณครับพี่
ครับ ครับ โอเครถไม่ต้องห่วงนะรถมีทุกชั่วโมงนะน้องนะตรงนั้นแหละ
ได้ครับโอเคครับ
เดี๋ยวพี่ไปส่งของแล้วพี่ก็วนกลับบ้าน
ครับพี่โชคดีครับพี่ตอนนี้ก็ 6:42 น.
นี่ลูกชายก็จะไปวิ่งเหมือนกันพรุ่งนี้ แต่ว่าวิ่งมินิ7 กิโล
อ้าวน้องชื่ออะไรครับ <laughs> ก็ไม่คิดว่าจะต้องมาถึง อำเภอที่อยู่ติดกับ ชายแดนกัมพูชาเลยนะครับ ลำบากพอสมควรทีเดียวนะครับในการที่จะเดินทางมาวันนี้นะครับ ที่จะมาอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะครับ ค่ามอเตอร์ไซค์เข้าไปนะครับจาก ตรงบัวเชดเนี่ยไปถึงโรงเรียนบ้านจรัสนะครับ160 บาทนะครับถ้าตามนี้นะครับวันนี้เดินทางนะครับ420บวก80 500นะครับก็เป็น660 บาทนะครับกับการที่จะไปถึงโรงเรียนบ้านจรัสนะครับแต่ทางงานเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมารับนะครับ ก็ดีหน่อยนะครับเพราะผมแจ้งไปว่าวันนี้จะมา วันนี้ที่เดินทางก็ไม่ได้วางแผนอะไรเท่าไหร่เลยนะครับก็ เพิ่งจองตั๋วมาเช้านี้เองนะครับ ตอนนี้ก็ ทุ่ม 45 นาทีนะครับ อำเภอบัวเชดนี่ก็เจอแมงเม่าบุกแล้วนะครับ แมงเม่าเต็มเลยนะครับ เซเว่นก็แมงเม่านะครับ ก็จากตรงนี้ไปโรงเรียนบ้านจรัสนะครับจากตรงบัวเชดที่จอดรถเนี่ยก็12 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้วนะครับผมก็อยู่ตรงนี้กินข้าวตรงนี้ก่อนก่อนที่จะไปที่งานนะครับ ก็มีเพื่อนจากที่งานเนี่ยมารับนะครับ คุณวัฒนานะครับเดี๋ยวเราก็ไปด้วยกัน น่าจะยังอยู่กันนะฮะ ก็น่าจะยังอยู่ แล้วก็ถ่ายทางเข้า วิ่งชมทุเรียนบัวเชดปี3นี่ก็ยัง
กำลังทำงานอยู่เลย
ทำงานอยู่เลย แล้วคืนนี้จะได้นอนไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ครับครับ คุณอะไรครับเนี่ย
ยูนครับ
คุณยูนเป็นผู้จัดเหรอครับ
ผู้ดูแล
ผู้ดูแล
ไม่ได้เป็นจัด
อ๋อครับ
ดูแลงานให้เขาเฉยๆ
เป็นไงบ้างครับ วันนี้ นักวิ่งมาสมัคร
ก็ได้รับการ
พอสมควร
ตอบรับพอสมควร ครับผม
เส้นทางเป็นไงบ้างครับ คือผมมาเนี่ยผมยังไม่ได้แบบดูอะไรละเอียดอะไรเท่าไหร่เลยเนี่ยก็เดินทางมาเลย
ถ้าตามเส้นทางก็บอกว่าวิ่งขึ้นเขาอะครับ
ขึ้นเขาใช่ไหม
ครับผมวิ่งขึ้นเขาศาลา
เส้นทางก็เป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติล้วนๆ
ล้วนๆเลยใช่ไหม
ครับผม ถนนแค่ 10%
มีถนนแค่เท่าไหร่นะ
ไม่พูดถึงว่าวิ่งถ
วิ่งถนนตรงนี้
นนหลักอะ
แล้วก็เข้าไปในโซนป่า
พอเข้าไปเขาศาลาปุ๊บก็ จะเป็นธรรมชาติล้วนๆครับผมใช่ครับ
เป็นธรรมชาติขึ้นเขาอะไรพวกนี้แต่พื้นยังเป็นยางมะตอย
ยางมาต่อยทางดีสวย
ได้ครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่าย โอเค เดี๋ยวผมไปรับบิบ
เป็นอีกสนามหนึ่งที่
ที่
น่าติดตาม ครับ
ให้ติดตามนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายไว้
ครับผม
โอเคครับคุณยูนเดี๋ยวผมรับบิบก่อน
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวคุยกันอีกครับครับ
ครับผม
30 มิถุนายน 2567 จังหวัดสุรินทร์นะครับ อำเภอบัวเชด โรงเรียนบ้านจรัสนะครับ นี่ก็ 5:08 นะครับกำลังจะปล่อยตัวระยะฮาล์ฟมาราธอนนะครับ 21.1 กิโลเมตร เส้นทางเขาว่าแบบวิ่งเข้าไปในชนบทในป่าในเขาอย่างนี้นะครับ ธรรมชาติสวยงาม เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นไงครับคุณวัฒนา
ก็
ระยะกิโล
วันนี้ผมเอาแค่ 14 โล แต่ว่าคงไม่จบแน่นอนเพราะว่าสุขภาพไม่ work ก็เอาแค่
ไม่เป็นไร เต็มที่
น่ารักสุดๆแล้ว
ครับ เป็นคนจังหวัดอะไร
ผมคนสุรินทร์อยู่แล้วครับ
สุรินทร์อยู่แล้วนะครับโอเค
คนพื้นถิ่นอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวก็ได้ครับ โอเคนะ พี่ไปเช็คอินก่อน วิ่งชมชิมทุเรียนบัวเชดนะครับ ก็เจอนี่นะครับ พี่สุรพงษ์
สุรพงศ์ครับผม
ลงระยะ 21
21 ครับ
โอ้โห มีตัวแรงมาเยอะเลย
วิ่งขึ้นเขา
วันนี้ก็ใส่ Apex Swift สีใหม่เหมือนกัน
ขาวเขียว
ครับ เป็นยังไงบ้างครับ Apex
ดีครับ เด้งดี
เด้งดีนะครับ นี่นะครับ คุณสุรพงษ์ก็ใส่ Apex ตลอดเลย ใครสนใจก็อุดหนุนได้นะครับ
ครับผมวันนี้ก็มาเปิดบูธเดี๋ยววิ่งเสร็จแล้วก็จะมาตั้งต่อเมื่อวานก็ขายมาตอนเย็นแล้วก็เก็บ เดี๋ยววิ่งเสร็จกลับมาเดี๋ยวมาขายอีก
เดี๋ยวแวะไปถ่ายรูป
ครับผม
โอเคครับ เต็มที่
ขอบคุณครับ
ครับ ปล่อยเลทหน่อยเนี่ย
สำหรับคุณหมอสุธรสุขรอบนะครับนี่บริการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบ้านนาสนวนนะครับขออภัยทุกท่านนะครับขอเสียงปรบมือให้กำลังใจนักวิ่งด้วยครับ
ปล่อย 5:30 นะครับ
ท่านตรงเวลานะครับ
นี่ก็บรรยากาศก็มีนักเรียนโรงเรียนบัวเชดมาร้องเพลงด้วยนะครับ ก็เป็นงานโรงเรียนนะครับ ก็น่าสนับสนุนนะครับ
5 4 3 2 1